ตื่นเด้โอ้มักละลายมันก็ดเป็นเมื่อยแล้วขโมยลีล้อกับโบยู่ก็มันอยากกินห่อสมสบายดีพี่น้องสบายดียามมือสอง มื่อนี้มาใส่เบ็ดปลาคอเหยื่อปลาเค็งหน่อยอยู่ไม้เทียงหน้าปีนเทียงหน้าน้ำถ่วพี่น้องถึกน้ำสุจนเป็นปีนมื่อนี้มาผ่อมกับเบ็ดคัดไม่ไพ่พี่น้องแต่จะมีเบ็ดพลังน้ำอ้ายกับทำหน่อยเป็นผู้ตกนี่ครับปลาเค็งหน่อยพี่น้องมาลาบเบิงบัน <c oughs> บาะว่าเมื่อก่อนเห็นปลาคอค่อ,ขอ,ขอนข้างมีโตรายอยู่ มาเบิ่งมื้อนี้สิได้หร like ือบ่แหะยันบ่คือเก่าจักสิมีคือเก่าหรือบ่มื้อนี้จักสิจังได๋พี่น้องเอ้ยคึมาคึมฝนอยู่คั่นฝนตกนี่ทางนี่เมือบ่ได้เพราะว่าทีดินมันมืนทีดินน้ําท่วมเสียไปทงนี้ลุดน่เลย ก่อนห่อนเซเบ็ดนี่ใกล้กับเซพี่น้องจอดกับเซแต่ว่าอยู่เซเขาจะเขาเซเบ็ดคือกันเป็นพวกเบ็ดนะเบ็ดปลาขาวเนื้อกระสีเป็นเนื้อแบบขี้กระเดือนปักเบ็ดยังบ่เบิดพี่น้องแต่ว่ามีอาการแล้วดินท่วมท่วมเดี๋ยวพยายามมึงสิยังอยู่ลืกรุดแล้วเห็นดินถมถ่วมง อย่าทำรุดแล้วอ๋อวัสมัมรุดล้อโอ้อะคอง เบ็ดเบ็ดพี่น้องล้งสื้อไทยจุดรบรทัดเซเบ็ดมือนี่นะะเฮา,า้าวเลยว่าประคอรลายพี่น้องหลยเถิงขันวะลลยพอสมควระแหละแต่ว่ามันมีปัญหาปัญหาหนึง่งก็คือประคอมันอาจจะสกิลเทบแล้วหรือ <c oughs> ัยงใดแหละมันบกกินเหยื่อปลาเข็งน้องตอนนี้นะแต่ว่าเยื่อที่ฮาเตียมากอะมีแต่เหยื่อปลาเข็งแต่ว่าตามท่าสังเกตบเบื้องนี้ปลาคอนี่เผาเบ็ดนี่เกือบทุกลังเลย ไปหลาะยามเบิ่งนะเห็นมันมันพูอยู่ข้างๆกับเนื้อเขาเลยแต่ว่าโบก,กัดพี่น้องมันล้งก็กัดอยู่แต่ว่าบมบ่ถึกอาจสิแบบมันยังอันบ่อยากกินเนื้อแบบเสียใแต่ว,ว่าเนื้อเฮามันเป็นเนื้อแบบที่ว่ามันมันบ่มีในพื้นที่นี่นะปลาเขงเ่งมันอันสิกินพวกเนื้อพวก,พวกปลาสอยปลายังที่ว่ามันอยู่ในอัน ธรมศาสตร์เท่านี้เนาะแต่ว่าปลาเค็งหน่อยสิบอคอยมีไนได้หละมันบกินแบบนี้มันเห็นปลาเค็งหน่อยมันก็เกิดความระแวงมันสิว่าเอา้ามาได้ย๋ยวาได้วาปลาเค็งนะกันเลยแบบเผาเบ็ดสื่อตอนนี้แต่ว่าปลาในมีพี่น้องเห็นเขาโตตัวสําคนก็นกนมีตัวทำได้มีเบ็ดแต่ว่ามันโบกินเ่ารวมทั้งเกียรติสดกับบกินเหมือนี้ทีมงานตกปลาเขาก็กไปทั้งหม่เลยใหญ่บ่อเลยก็ตับไปขังพุ้นเพราะว่า

งทัวมันถ <c suppression> ือ <descon> ก <fin anta> ็ถ no <tip> <ire> ือตัว <lump> น้อยแะกเบือจะเขากบกัดเบ็ด้ถตัวน้อยนาะเบ็ดแกช่วงนี้กินดอกพี่น้องป้าเลปรคอสองสมโตนึมือมันปบามาณกระบามวานบาหานแต่ว่ายังสีรองอันเปลี่ยนบอลอยู่วันนี้นะสีแบบ ปลามันเคยกับเบ็ดแล้วมันเราแวงแวมันบอกินเดีือวเสียนดังไพ่เพีงสงมมมกินกัน ก็มันอยากกินหอสบอมาสบ,บมามา,า,า,าซีบีทบ้าเข้าบอไดมาเอาปลามาเอาบรรยากาศเฉยๆโอ้ยมาบรรยากาศมาสัตว์มาปลาแต่บอได,ด้ปลา,าปนี่ได้ปลาไปตลาดกันเนาะมือนี้เป็นอะไรมือนี้ข้อมื <c oughs> อเสือกโอ้ว่าเป็นยังปลาอย่บอกกินเบ็ดนะอยากขู่ยุกมายากบ่แมน มันยังอิ่มห่อขาวประดับดินอยู่เพราะวานนี่มันกินห่อขาววันนู้นก็เลยบอกกินเหงื่อปลาเนี่ยย่งคือเก่าพี่น้องแต่ว่าบอกกินเหงื่อกกรบืเสื้อเนี่ยเอาโปมาดูดล้นได้ล้นกระสอบนึงได้อยอะดินเนี่ยเบ็ดห่างโบเบ็ดกับบ่อคอยถือพี่น้องให้กัดแต่ว่าบ่ถือคนถิ่มแต่คนประมาณ ข้ามาผดไ้ยใหม่เทียงเขาเว้นอีกแล้วมีหลักฐานเขาว <laughs> เออ,อยางติวยางกระติ๋วยังโบไหมรักพีชสุกอยู่วะวห่อนอาห่อนยางคำน,น,นึงไพ่บริใหม่ได้คนถือเอาไว้กนาดนี่มึงเป็นยังไงมันจังมันบอ่อนั่นนะมันอัน มันมันคือน้ำคือะได้ลมันบรอยากมาอย่างน้ำมันหมูนี่ยหนมือก็ใก่ด้วยขส่โอ้โ่มเ็นขนาดห่อห่อห่อเองนั่นนี่กิเดคือตลาดอ่ะนี่นี่ขี้กินกูได้ยากทอาหาหมาไี้จิบดเอาไฮะบดเอา มาเดียดเด๋ยว,วพี่น้องกินข้าวเส้ากันกไม่ได้ทุกคนกินข้าวเส้าสมมูพีิก็กินเพื่อได้อยากประหารหมองใหม่มตัวที่ได้ตัสียังอ่ะน้าจ้างก็ต้องหน่อยอ่กลือบาย อย่มามะเขใชตอนแรกรีประขอเผาสล,ลอดปลาลออยู่คับปลาเทง็งของบุกินมันชิวา่านงน,นี่คือมันมายอเขาน่ลดัดเดดดัดดิดว่าละกระดิ่งถมถ่อนอี่เลยนี่ห้ากับบเอยากมั้ปลาเข็งบ่หมีปลาปลาสอยเเคยเห็นห,นอร,ปปร,นนหรอก ก็เหกจะยังกินหางเหียนมัดประคอเลย่ะทุกคนเดี๋ยวยามเบ็ดก่อนบบนี้ใส่ปลาไว้ประมาณสองชั่วโมงพุจักี่ <c oughs> ที่คือคือนังนี่คือเป็นนนี้ห้องพุทธมุนเบ็ดค้องกิจตะปูอือพ <c oughs> ่อตื่นดิโอ้ <c oughs> มีโต๊ะหี ยามอยู่มันเป็นขีตปนะปูหกเนาะแสดงว่ามีปลา็่รใช้น้ใส่บัดมีมีน้ใส่เยอะก็วันนี้เดินในท้นงหน่อยนตัวแรกพี่น้องตัวแรกคิดเราชิบะได้เพาะโตอะไรเลยมื้อนี้นะคอสี่โตพ่อเหมือนนี้นะว่าขอลายหนอยมันร้อนเนาะมันร้นอม,มัน ล้า,างนี่มันก็คอมาเผาเจ้าว่าเนี่ยใหม่มาใส่มากินโนี่มันใส่มันมาเผาด้วยกันเนี่ยเ,เขียนมันคนนี้เรมีกำลังใจเยอะก็ถือตัวหนึ่ง ในก็ได้นะมยากเขาถ่ายนองขนาดนีะก็ถึงจุดแวโอเคยังงี้มันกินตอนสวยนะาวนีเป็นังแบนี้มันละลายมันก็จะเมื่อยแล้วขโมยรีล้อกับโยู่ตัวตัวที่สองกคนวัอนี้นะขอสี่ตัวมือนอ้าปุมีน้ำใส่ มันลดนเนาะเขาอ่นนะ,ปะนปลาเหิงอโอ้อกบ่ยครับกบอีกบอยหอเดี๋ยวโนอไลดยามสะพดปลาขอมันเป็นปลาแบบมันมีความแห้งอ่ะนะมันดินแห้งมันลดไปไปเบื้งหลังอีกหนึ่ง มากเตบแตอดหรอือตอดลก็ต้องกได้ี่ครึ่งลงกันกันนะเดียวเตียนติดตัวแสงมันตอดจากแมวนะแม่เดียวตอดค้มตาบอ่ะเด่นนนี่จาได้มันตอดใช่เออคอย้นมันต้อมเราผาดไงยี่อย